Clippy TV
มหาเศรษฐีจากอีสาน จะต้องเต็มไปด้วยซิกแพคหล่อล่ำบึก
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าได้เป็นสามีนะคะ มีเงินมีทองใช้ไปทั้งชาติเลยค่ะ
มันไม่พอแค่นั้นหรอกอยาก จะต้องได้ไปเที่ยวต่างประเทศอีก
ดีจังเลยค่ะ โอ้โห
ใครดีใครก็ได้นะยะ
ชัวร์อยู่แล้วค่ะ พุทโธแอป สังโฆแอป ธัมโมแอป แอป
คาถาอะไรของหล่อนยะ ฟังไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ก็คาถาแอปแอปของแอปเปิลนี่คะ
เธอนี่มันติ่งตอง
เดี๋ยวก็รู้ค่ะดิสนจน
น่าว่าเราน่าจะใช้ตรงนี้เป็นจุดขายนะคะ
ตรงนี้เห็นด้วยครับ
หรือไม่ก็
หน่อยแน่ขา
คงจะ
อะไรกับป้าเหมา
คือป้าไปเจอเด็กแต่งตัวประหลาดแล้วก็ผมทรงตลกตลกคนเนี้ย กบรีบเล่นอยู่ข้างล่างอะค่ะ ถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้จักเลย จัดการทีนะคะ อ๋อแล้วถ้าเกิดเจอยายมะลิหรือยายแอบเบลบอกด้วยว่าเอาค่าแชร์มาใช้ป้าไม่งั้นมีเรื่อง
ป้าคะเดี๋ยวป้าเหมาคะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อมิโตออสการ์ ผมตกหลุมรักพี่สาวจังเลยนะ
นี่ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลย
ฮันนะ ฮันเน่เฮ้โฮ เฮ้ยเปียก โอ้ หน้าตาเนี่ยก็ออกดูเหมือนหมูเห่าเศร้าอีสาน แต่ทำไม พูดจาบ้านๆแบบคนสุพรรณบุรีอยากจะข้ามสายพันธุ์หรอกไงน้อง
นี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
นี่เด็กและนี่ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่เด็กหรือว่าเบเบ้รู้จักป่ะ
เบเบ หาจะเป็นเบเบกันเหรออ
เด็กอย่างหนูอ่ะไปกินนมป่ะ
ี ไอ เปียก จะเอายังไงฮะ หรือว่าจะไฟ เก่งอยู่แล้วพี่อะฮะกันเด็กเนี่ยจะเอาเปล่าฮะเฮ้ยเดี๋ยว แล้วเราชื่ออะไรอะฮะ
พี่ชื่อออสการ์น้อง
โอ้ ชื่อออสการ์ <laughs> ไอ้ปีนเกลียว เนียนออสการ์
ครับบอส
คุณสนงานที่ผมฝากไว้เรียบร้อยดีไหม
คือ ก็ยังนะครับเพราะว่า คุณออสการ์ยังไม่มาที่ออฟฟิศเราเลยครับ
ไม่น่าเป็นไปได้นะนี่เอาเป็นว่าผมเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวจะรีบตามกลับไปแล้วกันยังไงก็ตอนนี้ฝากด้วยนะ
ได้ครับไม่ต้องห่วงครับ
เฮ้ย คุณสนเสียงอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเลยครับเงียบจะตายไป
นี่ซ้อมยิงปืนเหรอ
โอ้ยเปล่าครับผมไม่ได้ยิงปืนครับปืนเลยครับผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้อยู่สนามยิงปืน
อ๋อ ประทัดเหรอคุณสนนี่มันเลยตรุษจีนมาแล้วนะ
โอ้ยตรงจีนเลยล่ะครับไม่ใช่ครับ
หรือว่าอยู่หัวลำโพง
โอ้ยเจ้านายผมไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนจะไปรถสายรถไฟทำไมเล่าโอ้บอส ผมขี้อยู่เข้าใจไหมคนจะเข้าห้องน้ำแล้วกวนอยู่ได้โว้ย
โอเคแค่นี้แหละไม่รบกวนละ
เฮ้ย โอ้ยดูดิเนี่ยคนจะขี้ก็โอ้ย นี่ต้องเป็น มะม่วงจิ้มกะปิของยายคุณโบนเมื่อกี้แน่ๆเลย อุ้ย ฮันนี่ทั้งหลายจ๋า รอพี่ขี้ก่อนนะ ขี้เสร็จเดี๋ยวจะรีบไป
ไอเด็กเลี้ยงแกะ ยังแกนี่นะไอ้มิสเตอร์ออสการ์ เดี๋ยวระเบิดจะทำให้หลาบจำบังอาจมาโกหกคนอย่างฉัน
ระเบิด
เฮ้ย อะไร
เอกสารที่จะให้ส่งอยู่ไหนล่ะครับ
โอ้เอกสารในตอนนี้วะมีเรื่องอื่นทำน่าสนุกไปเยอะเว้ย คราวนี้ละ ไอ้กะลาครอบ บังอาจนะ
นี่
เฮ้ยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วสิ
โอ้เข้าที่กันเลยครับ
อ้าวพี่ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไว้ แม่จะตลกอีก ไอ้เด็กเลี้ยงแกะคราวนี้ละเอ็งเสร็จแน่ลุย ไอ้ลุย
ต้อง โอ้โหเล่นหน้าเล่นตาโอ้โห
เฮ้ย เล่นน้ำเท่าไหร่มันมีเสียงให้ข้ารำคาญใจนี่ด้วยสิวะไอ้ก๊อฟ
ครับ
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเว้ยปิดปาก
ได้สิ ปิดปากเด็กนรก
คราวนี้จะเอาให้ ไอ้ก๊อฟ พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ลุย
เกิดมาไม่เคยโดนแบบนี้เลย
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟ ทำไมมันยังมีเสียงวะ โอ้ไอ้ ปิดปากมันดิวะปิดปากตัวเองทำไม
โอ้โหจะไปรู้เนี่ยบอกให้ปิดปาก
โอ้จนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว คราวนี้ละ
พอเลยค่ะพี่ระเบิด กอบด้วย
จะพอได้ยังไงครับฮะหน่อยแน่นี่คือการสั่งสอนนะครับอีกหน่อยอนาคตโตขึ้นเนี่ยไอเยาวชนของชาติเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปโกหกคนอื่นเขา นี่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
งั้นเราก็ ขึ้นสู่การ ยกระดับอีกขั้นหนึ่ง
ยกระดับโอ้ยถนัดเลย
ยกระดับ
นี่
โอ้โห มา <laughs> พร้อมแล้วก็ลุย นี่
เพิ่มอายุกันหน่อย
นี่
ยกโตนะลูก
ยกระดับยกระดับยกระดับแป๊บเดียวมันแก่แล้วว่ะเฮ้ย
สวัสดีครับลุง กระนุกจุงกระนุกจุง
นี่
นี่ไง
เดินเข้าไป
นี่ไอแอปจ่ายค่าแชร์ป้าเหมาไหมยะ
ไม่จ่ายหรอกค่ะคุณมาริโกะค่ะแอปนะคะต้องซื้อทั้งคอนแทคเลนส์สีทาเล็บ อีกตั้งเยอะตั้งแยะไม่จ่าย แล้วคุณมาริโกะล่ะคะจะจ่ายหรือเปล่า
ฉันก็เหมือนหล่อนนั่นแหละอยากความสวยต้องมาก่อน
คุณมาริโกะจะซื้ออะไรคะ
มาริโกะก็จะซื้อชุดสวยๆซื้อรองเท้าแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมสิถามอะไรก็ถามซ้ำๆ
และคุณแอฟล่ะคะซื้อคอนแทคเลนส์สีอะไรคะ
โอ๊ยถามแปลกๆก็ต้องซื้อสีที่มันแบ๊วๆเหมาะกับหน้าใสๆสวยๆอย่างแอปเปิลไงคะ เฮ้ย เสียงใครวะ
หรือว่า
ว่าไงยะ